สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องฟิวเดอร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะร้างเหมือนเดิมนะคะ โดยวันนี้เรามีเป้าหมายนะคะที่จะมาตามล่าหา SCP-173 ยังไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอ SCP-173 เลยเจอแต่น้อง 096 นะคะ เราอยากพบกับความตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็จะมาล่า
ใช่
173 ให้ได้แล้วก็จะหาคีย์การ์ดให้ครบนะคะ ทั้ง 4 ใบเพื่อที่จะเข้าห้องแลบไปค้นดูว่าในห้องแลบมันมีอะไรปะเริ่มปฏิบัติการกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน
ลุยลุย
ไป
ลุย
ลุยลุย
บอกเลยเราไม่เคยกลัวอะไร
ประจำการครับผมบ้านตอนนั้นเราอยู่ไหนอะบ้านหลังแรก
นะ
จำ
ของเรา
ยังไงดี
นี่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 ทางนี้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 
โอเค ไปน่าจะใกล้กลางคืนแล้วนะทุกคนเราจะต้องหาที่หลบภัยแล้วล่ะดูท่าไม่ค่อยว้าย
เราจะอยู่ตรงนี้
อุ้ย
ดันว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำพูดยังไม่ทันขาดคำ
เรียบร้อยอืม
เรามีแว่นเรามีแว่น
ใช่เลยครับผม หนูมีแว่นค่ะ
อืม
เฮ้ยเจอ
เจออะไร
อะไรอ่ะใช่096เปล่าอยู่แถวพุ่มไม้นั่งสงบเสงี่ยมเจียมตัว
เจออะไร อย่
อุ้ย
า panic ครับอย่า
อยู่ข้างต้นไม้
panic
อย่าไปจ้องตามัน
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่หนูไม่กล้าอุ้ยเออว่ะขาวๆไม่กล้ามองเลยไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่แชมป์วิ่งไม่รอหนูเลยนะไปไหนแล้วน่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
รอหนูว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนั้นเอ้ยน้องฟิวมันเดินอยู่บนเขา
ว้า วเห็นเฮ้ยเฮ้ยว้ายฉันเข้าบ้านแล้วเธอ
เฮ้ยเห็นเหมือนกัน
อุ้ยไม่อยู่แล้วตื่นเต้นไม่ไหวว้ายน้องอยู่โน่น เร็วเร็วเบนสร้างขึ้นแล้วฉันไต่แล้วค่ะขึ้นที่สูงค่ะเธอ
<chuckles>
อยู่ไหนมาสิมาเด้
โอ้กลัวว่ะ
โด เฮ้ย
โด
เฮ้ยมาดิไอ้น้องเนี่ยอยู่ข้างล่างอ่ะนะมาเด้เอาโดไปพี่แชมป์ลองวิ่งไปล่อมันดิ
ลงเลยครับ
นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูมันไปไหนล่ะโอ้กำลังจะกระโดดลงมันหนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันหนีละ
มันเห็นแล้ว
เฮ้ยมันกรีดร้อง
มันละกินร้องอยู่ใต้บ้านอ่ะ
พี่แชมป์ไปยั่วโมโหมันน่ะไหนอะ
ไหน
นั่นไงนั่น
นี่มันกระโดด
โอ้ยนี่มันกระโดดมัน
โผล่มา
ดองๆอยู่
พยายามกระโดดขึ้นมา
จะเอาให้ได้
เอา
โอ้ยล่วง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 
น้อง
โอ้ย
โอ้ยพี่แชมป์
มานี่สิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระโดด
ว้าวมันมาได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกระโดดขึ้นได้
เฮ้ยมันมาเฉยกระโดดได้เฉย
มันโดดไปไหน มันขึ้นไปได้ไง
พี่แชมป์รอดอยู่ไหมเนี่ย
รอดรอดอยู่
เฮ้ยพี่ฟิวมันอยู่ตรงนี้พี่ฟิวอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ
พี่โจ ไหน
นี่อยู่ตรงนี้เลย
ว้าว อุ้ยตกใจมาเปิดมาคืนแรกก็สยองเลยนะคะท่านผู้ชมไปยังวะ
<laughs> ไปแล้วมั้ง
ไปเลยไปแล้วมั้ง
ไปแล้วมั้งน่าจะใกล้เช้าแล้วทุกคน
เหงาจัง
เฮ้ยพี่แชมป์เจอการ์ดล่วงหนึ่งใบตรงนี้
เก็บเลย
การ์
พี่แชมป์เก็บเลยหนูมีแล้ว
ดแลบโอ้แสดงว่าเราขาดแค่ใบเดียวใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
ขาดใบเดียวเราจะได้เข้าห้องแลบแล้วมาเดี๋ยวหนูวิ่งลงไปบุกเลยเดี๋ยวมันจะเช้าแล้วหนูเชื่อนะว่ามันใกล้จะเช้าแล้ว
โอ้โห
<laughs> มาแล้วเชียว
โอ้ โห
วันนี้173จะออกมาไหมทุกคนเพราะว่าถ้ามี173มาพวกเราทุกคนต้องละภารกิจทุกอย่างที่ทำแล้วออกตามไล่ทั่วเกาะเลยเราต้องเจอน้องให้ได้เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักกันที่นั่นใช่ไหมฮะมันต้องขึ้นอย่างเงี้ยฮะเป็นยอดสูงๆแบบนี้นี่แหละคือบ้านของเราเดี๋ยวคืนนี้เราจะพำนักกันที่นี่นะคะทุกคนเฮ้ยมันมีไอ้เกาะตรงนี้ด้วยนะไอ้เกาะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแยกออกไปจากที่เราอยู่อะเราจะต้องไปยังไงอะต้อง
อ๋อ
อ๋อ
ว่ายน้ำไปเหรอหรือว่าอะไร
มันมีแพนะเราสร้างแพได้
เดี๋ยวเรา
อ๋อที่บอกว่าแพอะไรตอนนั้นอะนะที่อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ชิบหาย
ไปแท้
มาสิน้อง SCP 096 มาเถอะฉันบอกเลยว่าฉันกลัว <laughs> อะไรก็ได้พี่โจอย่ามาดึงบ้านหนูลงแล้วกัน
เราแยกสาขากันนะกัน
แยกสาขาพี่โจอยู่เนี่ยเป็นป้อมยามนะคะเฝ้าอยู่ว้ายมาแล้ว โอ้ยมาปรากฏกายต่อหน้าฉันเลยเบนมันมาแล้วค่ะเบนมันอยู่ตรงนี้
โอ้โฮ
โอ้โหมันแวบเข้ามาอยู่ในบ้านเราเลยค่ะมันบุกรุกว้ายปักหน้าปอบ
ที่สร้างไป <chuckles> อุ๊ย <chuckles>
คืนก่อนค่ะ
ขึ้นเถอะขึ้นเถอะ
โอ้ ยนะฮะ
คิดในใจล้อมกำแพงหินเพื่ออะไร เกิดในบ้าน
มันวาบได้อุ้ยมันกระโดด
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
อุ้ย
อ
อุ้ยื อุ้ยน้องหมุนติ้วติ้วเลยน้อง
ม เรากำลังปั่นจิ้งหรีด
โอ้โห
<chuckles>
น้องปั่นจิ้งหรีดทำไม
อืม มีการ์ด drop อีกแล้วเหรอ
มันเขียนการ์ด drop
เหมือนกันนะ
อ๋อ
ดูรอบๆสิ
มันเขียนการ์ด drop ลองหาดูแถวๆนี้ทุกคนตรงที่มันเพิ่งมาเมื่อกี้อาจจะมีการ์ดหล่นอยู่หรือเปล่ามันมักจะ drop ตรงไหนวะอ๋อนี่ไง เฮ้ย
ครบแล้ว
เบน เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
มาเก็บมาเก็บมาเก็บแล้ว
ได้เลย เรียบร้อย
โอเคตอนนี้เราก็ได้การ์ดครบแล้วทั้งหมด4ใบนะคะทุกคนรุ่งเช้าถ้าเช้าขึ้นมาแล้วยังไม่มี173โผล่ใน map เราจะไปที่ห้องแลบกันเฮ้ยน้องพี่แชมป์พี่แชมป์
อะไรอ่ะ
มันอยู่ด้านหลัง
พี่แชมป์อย่าหันไป อย่าไปดู
เห็นไหม
อุ๊ย <laughs>
วิน้องไปหาพี่โจวะ
ไปสาขาพี่โจ โอ้โห
ว้ายโอ้โหโอ้โหดูมัน
เอ้ยกระโดดเข้ามาเอ้
อืม
วิ่ง
ตรงนี้
ยมันขึ้นได้ไหม
โดดโคตรสูงเลยเฮ้ยมันโดดตามเรามาได้ด้วยเหรอ
เนื้อหอมจัง
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโดดโคตรสูง
พี่โจ พี่โจ
โอ้โห
อืมมันขึ้นมาไม่ได้ออกวิศวกรรมที่ออกแบบมาเห็นไหมโดนเมิน
เฮ้ย
โอ้โหวิ่งไปนู่นละ
เอาเรื่องกวาดสายตาดูรอบๆพี่โจนี่ชิลเลยนะคนอื่นเขานี่แบบตื่นตระหนกนะตรงนี้ตื่นเต้นมากนะ
โอ้ย บ้านเลือดหมดหมดเลย
อุ้ยนี่อยู่ด้านอ้าวอุ้ยหนูโดนมันพยายามจะมากัดกินหนูช่วยด้วยอย่าตก
เฮ้ยพี่ยังจะโดนลูกหลงปะวะน้องหลอก
เนี่ยพี่ฟิวอยู่ตรงนี้เลย
โอ้
นี
อย่าแล้ว
่
แสงแดดมาแยงตา
ปะวันนี้ 173โผล่ไหมฮะ
ส่องนานๆตาจะบอด
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
173
ไป
173มา
เฮ้ย 173
จะจำ
ไหน
มาไปหา173ก่อนโอ้โห
หา ตามล่า
เข้าแลบอะไรไว้ก่อนนะคะทุกคนแยกย้ายกันไปครับผม
เฮ้ยเห็นอะไรเอ้ยเห็นอะไรยืนลอยอยู่ตรงนั้นใช่หรือ
กลับมาบ้าน
ไหน
เปล่านี่น้องฟิวเหมือนจะ
เฮ้ยไป
ไหน
ใช่หรือ
แชมป์
ไหนไหน
ไม่ใช่น้อง
อยู่ไหน
นั่นไง
โอ้ยแล้วเฮ้ย
เนี่ยเข้าไปจ้องใกล้ๆเลยเข้าไปจ้องใกล้ๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องเป็นตุ๊กตา น้องน่ารักมาก
จ้องหน้าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่แชมป์ลองหันหลังไหม
ไม่หันแชมป์หันได้เพราะว่ามีคนมองอยู่แต่ถ้าทุกคนไม่มองน้องน้องจะฆ่า
ลองหันหลังพร้อมกันไหมไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็หันหลังพร้อมกันไหม
รอหันมาพร้อมกันไหม 1 2
1 2 3
2 3
เฮ้ย เฮ้ยน้องวิ่งเฮ้ยตายหมดเลย
ตายหมดเลย ตาย
เฮ้ย
ตาย
อย่างนี้นี่เอง
โอ้
สมคำล่ำลือที่เขาว่าต้องจ้องมันตลอด
เอ้าโอ้ยน้องยังอยู่
ไหนวะน้องอยู่ไหน
ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเบน
ตัวหนึ่งนะ096ก็คืออย่ามองเขาแต่ถ้าเป็น173คือต้องมองเขา
ของเป็นร่วงไปไหนหมดเนี่ย
ก็น่าจะอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เอา
ว้า ย
เอ้า
ตายแล้ว
อยู่แล้วหายแล้ว
ของกินใครเนี่ย
อุ้ย SCP ไอ้096 096 096อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเฮ้ยเราไปหาที่หลบก่อนเราจะไปหลบตรงไหนอะตรงเนี้ย
ไหน หลบตรงไหนดีอะ
นั่นไงบันไดเบนซ์นั่นน่ะบันไดเบนซ์นั่นน่ะ
เฮ้ยไปบ้าน ไปบ้านนู้นบ้านนี้นี่ใกล้ๆสุด
ไปบันไดเบนซ์แล้วกัน
นั่นแหละ
มาสิมาสิไอ้น้อง
เฮ้ยมันกระโดดถึงไหมอะเบนซ์
ไม่ถึงวิศวกรสร้างอย่างดี
เฮ้ยมันจ้องพี่แล้ว
ว้ายโดนแน่พี่แชมป์ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะน้องทำท่าอะไรอ่ะ
น้องไอ้นี่สกอตจัมป์อยู่ครับเอาแล้วก็นั่ง
โอ้โหอยู่ซะสูงเลยมันทำอะไรไม่ได้หรอกนะคะโอ้โหฉันชอบมากเลยนะเนี่ยนะแหกทุกกฎฟิสิกส์นะคะในการสร้างมันเดินไปทางนู้นใช่ไหมแล้วมันกำลังแบบ
มองไม่ไป เฮ้ยมันนั่งอยู่นู่น
โอ
โอ้ยเช้าพอ้ดี
โอเค
ยเช้าพอดี
ปะงั้นเดี๋ยวเราจะไปห้องแลบกันเลยดีกว่าไหม
ไป
เพราะว่าเราได้ไอ้นี่ครบแล้วเนี่ยห้องแลบอยู่ใกล้ๆนี่เลย
ไป
มาแล้ว
พี่โจเข้า
อันนี้หนูถือแล้วใช่ไหมโอเค
โอเคโอเคโอเค
ไปถือบัตรแล้วครับ
กดสวมใส่โอเค
มาแล้
อุ้ย
ไป
อุ้ย
ตื่นเต้น
โอ้โห
โอเคนะ
มันมีอะไรในนี้
มันจะมี SCP ในนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยโหโหแบบเพื่อนเดี๋ยว
สว่าง
โอ้
รีบไปคือแบบไม่กลัวกันบ้างเลยหรือไงว่าไปแล้วมันจะเจออะไรน่ะ
โห เฮ้ย อะไรเนี่ย เจอผู้เหลือรอด
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่หรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าเขาเหมือนจะไม่ได้นอนนะทุกคนขอบตาเขาดำมากเลยนะเนี่ย
แต่ดูตาเขาดิ
เขาอยู่มานานมั้งเนี่ยผมร่วงหมดแล้ว
เขาคงจะอยู่นานจริงอะดูขอบตาเขาสิเธอ
<laughs> ผมร่วง
อืม
นี่เขาคือไซตามะนี่เปล่า
โอ้ย เฮ้ยทุกคนมีห้องลับห้องอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมีของกินด้วยหนูเอาเลยเอ้า
อุ้ย ของกินก่อนกินก่อน
เดี๋ยว
โอ้โห
กินก่อนกินก่อน
มีคนเก็บไปก่อน
ของกินเพียบเลย
ของของของ
ใจเย็นเพื่อนหนูยังไม่ได้
ของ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 
อืม
กินสักเก็บสักอย่าง
สำรวจนี่ไว้ก่อนใช่ไหม
ของกินเพียบเลย
เดี๋ยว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 
โอ้ เดี๋ยวอะไรเนี่ย
จะได้หลายมื้อ
อิ่มเลยสิ
ไม่แบ่งเพื่อนเลยนะเฮ้ยมันมีห้องทุกคนมาดูห้องนี้
โอ
อุ้ย้
ยไอ้นี่เหรอ ห้องนี้เหรอ
มันเป็นเหมือนห้องอันนี้ห้องอะไรห้องเก็บเหรอ
ห้อง SCP-173 เปล่า
ห้องทดลอง
ห้องทดลองเหรอห้องแบบห้องขังอะไรอย่างงี้ปะ
มันหลุดมาจากห้องทดลองตรงนี้นี่เอง
นี่ไง อันนี้ห้องอะไรอ่ะต้องใช้คีย์การ์ดคลาสหนึ่ง
ผมไม่อยากกลับ
โอ้ต้องหาการ์ดเพิ่ม
เหมือนเราจะต้องหาคีย์การ์ดเอียนหนึ่งให้เจออย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่
เออ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาคีย์การ์ดมาเปิดเข้าห้องนี้กันดีกว่าเนาะห้องนี้อาจจะมีอะไร
การ์ดบี
น่าจะเป็นห้องลับใช่ไหม
น่าตื่นเต้น
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีอะไรเนี่ย
นะกดแล้วไม่
เนี่ยเนี่ย
อ๋อคันโยกโยกคัน
เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เออ
โยกได้
มีคนโยกยัง
ยัง
อ่ะพี่แชมป์กดละ
อ้าวพี่แชมป์โยกแล้ว
โยกแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่มันเหมือนมีเสียงกลไกอะไรทำงานบางอย่างนะ
มันเป็นกลไกที่อื่นเหรอ
คุณพี่รู้อะไรบ้างไหมคะช่วยคุยหน่อยได้ไหมเอ่ยไม่คุยเลยอ่ะเบื่ออย่ามายุ่งได้ไหมอ่ะเฝ้า
เดี๋ยว
คุณพี่บอก
แค่นี้ก็เบื่อแล้วเฝ้ามา8 ปีแล้ว
ออกมากลางคืนก็
ใช่ครับมันมืดครับทุกคน
พี่โจนั่งยานโดเรมอนไปที่เราอยู่ยานโดเรมอน
กลับเข้า
ไปค่ะ
ไม่ใช่ เอ็มมันไม่ใช่
<laughs> เหมือน
<laughs> ขึ้น
ยานโดเรมอน
time machine
ก็
เฮ้ยทุกคนพี่ฟิวหันหลังอยู่ตรงนี้พี่ฟิว
เห็นอยู่ใกล้ๆเลยระยะเผาขนเลยเธอ
ทางนี้ โอเค
เฮ้ยมันเดิน <laughs> วิ่งแล้วถือการ์ดรอแล้วถือการ์ดรอ
มันไม่มาหรอก
เฮ้ยเราต้องไปบ้านดิทาง
เด็ก
<laughs> น้อง
นี้เว้ย
โอ้โห
โอ้โหเช้าแล้ว
เราไปล่องแพไหม
ไปดิปะ
ได้
ผมเก็บอาหารก่อนพี่โจตกปลาอยู่ใช่ไหมโอเคได้เบาะแสอะไรก็บอกด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปล่องแพมันเล่นยังไงวะเนี่ยแพเนี้ยโอ้
ทำกับเลย เข้าบ้านให้
แป๊บนึงนะพี่แชมป์โอ้พี่ก่อนมันกลับด้าน
ยเดี๋ยว โอ้ยทำไมมันหมุนติ้วติ้ว
อ่ะ
พี่แชมป์
<laughs> เดี๋ยวอย่าหมุนเมาส์
โอ้ยเดี๋ยวทำไมมันหมุนอย่างนั้นน่ะไหนแชมป์ลองหมุนเร็วๆเหมือนหนูดิ
เวียนหัวเดี๋ยว <laughs>
หนูอยากเห็นว่าเวลามันหมุนติ้วติ้วมันเป็นยังไง
พี่แชมป์พี่แชมป์หมุนโชว์
<laughs>
เดี๋ยวจะหมุนให้ดู
ไม่ ในเมื่อต้องเหมือนเป็น
หลับตาแล้วหลับตาแล้วหลับตาแล้ว
ปะ
โอ้ยเวียนหัว
เฮ้ยอย่าแสดงว่าอย่าขยับเมาส์เยอะ
ว่าไปใต้
นี่เดี๋ยวเราจะไป
ไม่เนอร์ด้วย
ตรงนู้นกันนะฮะ
เบนเรากดกระโดดออกมากันเดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะ
กดกระโดดแล้วนั่งใหม่เวียน
โอ้
พี่โจเหรอพี่โจคือว่ายน้ำมาเองโดยไม่ใส่แพเนี่ยนะว่ายน้ำไปเองทำไมมันถึงก่อนคนมีแพวะน่ะ
หัว
นั่งแพเนี่ยอ่ะถึงแล้วเทียบท่า
เดี๋ยว ในจอนี่ขึ้นบกไปแล้วนะแพร
ต้องจอดเทียบท่าไงไม่งั้นเดี๋ยวแพมันหายไง
แต่กลับไม่ได้
มาเดี๋ยวเรามาสำรวจเกาะแห่งนี้กันดีกว่านะทุกคนมันเป็นเกาะเล็กๆอยู่ข้างๆเกาะของเรามันมีอะไรบ้างมันหนูจะเห็นว่ามันมีบ้านอยู่ตรงนี้โอ้
ไปดูกันครับ
บ้านหลังใหญ่มากเหมาะสำหรับหลบภัยนะคะ
ถ้าเราอยู่ตรงนี้ SCP จะมาหาเราไหมเนี่ย
น่าจะมานะเฮ้ยลองไหมสร้างบ้านอยู่ตรง
นั่นดิมา
เออ
นี้กันเลยไม่ต้องกลับแล้วสร้างเลยสร้างเลย ไต่บันไดขึ้นไปข้างบนนั่นแหละค่ำที่ไหนนอนที่นั่นคติของพวกเราเราไม่มีแหล่งพักประจำอยากรู้ได้แหละว่า SCP มันจะมาเกาะตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮะอุ้ยสูงแล้วเบนได้ดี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 ยิ่งสูงยิ่งดียิ่งสูงยิ่งนั่นไง
แป๊บนึง
เฮ้ย
พี่แจ๊บอยู่ไหน
ตัดต้นไม้อยู่
มาเร็ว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 ตอนนี้ยังไม่มียังไม่เจอเลยว่ะ
เฮ้ย พี่แชมป์มาแล้ว
ฮะ ไหน
<laughs> มันไม่รู้หรอก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
โอ้ยมันไม่รู้หรอกพะซาน
เมื่อกี้เดินเป็นเพื่อนเลยตีคู่กับพี่แชมป์
โอ้โห
ได้
นี่ไอ้น้องนั่งอยู่สงบเสงี่ยมเนี่ยหนูจะดูน้องแป๊บหนึ่งนะฮะเบนลองท้าทายมันเนี่ยลองแบบว่าลองโดดลงไปแล้วค่อยวิ่งขึ้นบ้านมาได้ไหม
ได้ครับ
นะลองไปเลยครับไปครับเบนไปมองหน้ามันเบน <laughs> ว้ายเบน
โอ้ยเอาแล้ววิ่งไล่เบนแล้ว โอ้ย ตายเหรอ
ตาย
เรียบร้อย
มันวิ่งไวมาก
โชคดีครับทุกคน
โอ้แล้วเบนไม่มีแว่นแล้วดิตอนนี้มองไม่เห็น
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้มันไม่ต้องมาหา
เราไปช่วยเบนกันไหม
เราอย่าทิ้งเพื่อนไปเลยครับพี่แชมป์
ใช่
เราจะล่องเรือมันจะว้ามาบนเรือหนูไหมถ้ามันมาปุ๊บโดดลงน้ำเลยค่ะ
เป็นไม่มีหมักแมปปักหมุดอะไรได้เลยเหมือนหายหมดเลย
เฮ้ยน้องฟิวอะไรดำๆอยู่ตรงนี้
เออว่ะเลื่อยเลื่อยเอ้ยกุญแจ
กุญแจเหรอ
เฮ้ยกุญแจอยู่ในน้ำ
อ๋อไปไขทางท่อลับนั้นป่ะทางลับอ่ะทางลับที่คราวที่แล้วเราเจอทางลับตรง
อ๋อที่ว่าครั้งที่แล้วมันเป็นเหมือนคล้ายๆที่แบบเป็นบ่อดูดซ่วมปะ
บ่อดูตัว
<laughs> โอ้ยกตัวอย่างได้ชัดเจนมาก
เปรียบนะ
มันเหมือนบ่อดูดซ่วมเฮ้ยทุกคนแล้วไอท่อนี้ยังไงอ่ะให้หนูพี่แชมป์ให้หนูไขเข้าไปเลยเหรอมันมีอะไรบ้างวะ
อะไรนะ
โอ้โหหล่นลงมาแล้วโอ้ย
มีอะไรไหมข้างใน
มีความมืดนะโอ้ย
สักพักเจอ SCP
ว้าวมันเป็นถ้ำอะค่ะลงมามันก็เป็นถ้ำอะค่ะเฮ้ยในนี้มีอะไรวะ มันมีสวิตช์ให้คัดอะไรด้วยเนี่ยมันมีให้แบบสับอะไรด้วยสักอย่างด้วยแหละแต่ยังไม่กล้ากด
ไม่เหลืออะไรเลยนี่ เดี๋ยว
อุ้ยเฮ้ยทุกคนหนูเจอการ์ดคีย์การ์ดหนึ่งนี่ไงเจอ
เฮ้ย
อ้
แล้ว
จริงเหรอ
จริงดิ
าวเจอแล้ว
จริงๆตอนโอ้โห
โอ
กี่ใบกี่ใบมี
้
ใบเดียวใบเดียวแต่เจอใบเดียวไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องมีทุกคนหรือเปล่านะการ์ดอะโอเคเฮ้ยได้การ์ดแล้วทุกคนเอ้า
อันเดียวเหรอ อุ้ย
โอ้ยเลือดต้องใช้แล้วครับ
หายแล้ว
เนี่ยอยู่บ้านนี้แหละบ้านนี้น่าปลอดภัยน้องอยู่ตรงต้นไม้เห็นไหมพี่แฮม
อุ้ยโดนจ้อง
แชมป์มาจ้องเขา
เออพี่แชมป์ก็จ้องไม่มันอยู่ตรงไหนทำไมพี่แชมป์จ้องได้ไงพี่แชมป์มองแค่หลังคา
อุ้ย มันอยู่ในบ้านมันเข้าไปในบ้าน มันเข้าไปในบ้าน
อยู่ใต้บ้านเราเหรอ
เดี๋ยวเช้านี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปแลบอีกทีนึงนะไปเปิดดูห้องสุดท้ายกันเพราะเรา
ได้ครับ
เอ๊ะ
ได้
เฮ้ยเบนซ์
สุดท้าย
ของมา
มีการ์ด
เหรอ
ครบแล้ว
เนี่ยมานี่มา
โอ้โห
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องแลบครับข้างบนครับไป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 เราจะไปดูว่าประตูนั้นมีอะไร เฮ้ย
พี่ฟิวหายไปแล้ว
มาแล้ว
หายไปแล้ว
เฮ้ยข้างในมืดมากเลยเฮ้ยกลัว
อืม มีอะไรบ้างครับ
เฮ้ยทุกคนอันนี้มันห้องอะไรวะเนี่ยมันเป็นมีอะไรก็ไม่รู้อะเป็นแบบมันเหมือนเตาปิ้งย่างอะทุกคน
เตาปิ้งย่างใช่ไหม
มันคืออะไรวะเตาปิ้งย่างเนี่ย
มันมีเหมือนเตาหมูกระทะ
นักวิจัยหิวสินะ
Omega Warhead Silo
มันเป็นนี่เปล่าหัวรบนิวเคลียร์
อ๋อ
หัวรบนิวเคลียร์เอาไว้กำจัด SCP
โอ้
ห่างไกลคำว่าเตาปิ้งย่างไปเยอะเลย <laughs>
มันเหมือนเตาปิ้งย่างแล้วมันก็มีเป็นห้องเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะห้องควบคุม
มองไม่เห็น
มีอะไรอีกไหมมีแค่นี้หรอ
ไม่รู้เลย
ลงไปข้างล่างได้ปะ
ไม่รู้
ลงได้ปะ
ลองลงดู
เฮ้ยฟิวลงมาตรงหัวรบนิวเคลียร์ทุกคน
อยากเข้าไปดูจังเลย
ลงมาข้างล่าง
พี่โจตามคิวครับตามคิว
อยากเข้าไปบ้างแล้วอะ
<laughs>
เร็วๆหน่อย
ใจเย็นๆทุกคนหนูขึ้นไม่ได้
อ้าว
อ้าว
<laughs> ชิบหายแล้ว
เอาแล้ว
ช่วยด้วย
แล้วคนอื่น
พี่ฟิวกดจีแล้วสร้างบันไดไว้
อุ้ยแล้วหนูจะกระโดดกลับทางไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว
อ้าวมืดแล้วโจรออ้าวโจหาย
ฮะ
อ้าวพี่โจเข้าได้
เฮ้ย
ตะโจ
พี่โจช่วยด้วยพี่โจมาได้ไง
พี่โจมีการ์ดแล้วมุบมิบ
โอ้โห
อีกแล้ว
โอ้
อันนี้จะมาช่วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ไปเป็นผู้ประสบภัยอีกคนนะ
<laughs>
หายอีกแล้วเอ้า
เฮ้ย
ยื่นมือมายื่นมือมา
ยื่นมือ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยได้แล้ว
ถ้าไม่เข้ามาช่วยนี่ขึ้นไม่ได้เนี่ย
เหมือนว่าหนูจะรอดมาด้วยตัวเองนะ
อุตส่าห์เข้าไปช่วยเสียน้ำใจเสียใจ
<laughs> เกือบแล้วน้องฟิวเกื
อ่ะช่วยก็ได้โอ้โหเกือบติดอยู่ในนั้นแล้วเกือบ
อบนอนกับหัวรบนิวเคลียร์แล้ว
ตายกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยจากจะเป็นนักสำรวจอยากเข้าไปดูไหม
โจ แบ่งการ์ดมามั่ง
อ่ะได้เดี๋ยวเอาให้เข้าไปดู
มาอยากเข้าไปดู
โจโอเค
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะคะพี่โจเนี่ยมีการแต่ตอนไหนไม่บอกเพื่อน
เดี๋ยวผิดการ์ด
เดี๋ยวก็ว่าทำไมเข้าไม่ได้คอนเทนต์อีกแล้วเอาคืนมา
อ้าว
เห็นไหมมันเหมือนเตาปิ้งย่างบ้านที่หนูบอกอะสงสัยจะหิวนะ
มันเหมือนตรงไหนวะ <laughs> มันแหลมแหลมขึ้นมาเนี่ย
เป็นแหลมๆนะครับวางหมูนี่น่าจะอร่อยเลยล่ะ
ทำไม ไม่ดูใกล้เคียงเลย
เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ได้ทำ mission ทุกอย่าง complete ไปแล้วเรียบร้อย
เย
เก่งมากได้เจอ
้
SCP-173 แล้วก็ได้เข้าไปสำรวจห้องแลบครบทุกอย่างแล้วนะคะก็ในเกาะนี้ก็เหมือนว่าเราน่าจะทำภารกิจแล้วก็เอาตัวรอดกันแบบน่าจะดูครบแล้วล่ะเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะน่าจะดูครบแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะใครที่อยากให้ทำคลิป SCP อีกนะคะหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะไว้เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้